สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวบอนดำแบ๊กเมจิกกรายนะครับผม ตัวนี้ผมได้มาประมาณ สองอาทิตย์ได้ครับผม ตัวนี้เป็นใบเก่าครับ สูงประมาณนี้ครับ ผมเลี้ยงน้ำนะครับ นี่ใบนี้ฮาร์ปด้วยครับเนี่ย ใบนี้ฮาร์ปสวยมาก สวยจริงๆครับ ฮาร์ปครึ่งหนึ่ง แล้วตัวนี้จะเป็นใบล่าสุดครับผม เพิ่งกางได้ประมาณ สามสี่ วันครับ ใบนี้ก็ลายกำลังมาครับ ลายดุๆเลย สวยจริงๆครับ ผมคนหนึ่งที่เป็นกำลังหลงไหลในพวก ลายๆอย่างเงี้ย สวยจริง ผมให้ดูรอบๆ ใบนี้ฮาร์ปนี่สวยมากเลยครับนี่ เป็นอะไรที่สวยจริงๆ ตัวนี้ผมเลี้ยงน้ำนะครับ เป็นโคนเลี้ยงน้ำ สวยไหมครับ โอ้ ลมแรง สวยจริงๆ ตัวนี้ใบล่าสุดครับ แต่ผมชอบใบนี้ครับ ชอบใบนี้ ชอบใบที่ฮาร์ป ไอตัวป่วนมาแล้ว โม มาเลย <laughs> ไปไหนไปด้วยครับไอ้นี่ ป่วน สวยจริงๆครับผม เดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวไหนคอยติดตามชมตอนต่อไปนะครับผม ตามคลิปใหม่ครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย